กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านเนาะที่เข้ามาหาส้มซ่องน้องคำนำโซกพี่น้องเมื่อนี้น้องคำพาพี่น้องมาขุดจิโร่พี่น้องเอ้ย มาขุดกับไผแหน่มาเบิ่งนำกันเลย น้องว่าสิได้หรือบ่ละเมื่อนี้เนาะ มาขุดกับไผวะ ไก่น้ำลังเซลๆพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่ พี่น้องมาคุดกับสนี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อพ่อก็น้องสาหลาพี่น้องเลย น้องคำนำโซ เฮาสิมางัดที่หล่อกันมื้อนี้พี่น้อง
แม่น
เป็นไงยังบ่ได้พ่อโตดอกพี่น้องว้าย ซับก้นมันซ้ำพี่น้องเอ้ย ได้ตัวเดียวกับจนขีดแต่ขีดแตน หาก็ได้หนึ่งโตตัวน้อยๆหนึ่ง
อืม แม่น
ยังตัวยังบ่ใหญ่
เขาเจ้าคุดเนาะเขาเจ้าอัน
อืม
ตรงไห่ทงหน้าธรรมศาสตร์พี่น้อง อยู่ไห่อยู่หน้าคือเก้าคุดใกล้ๆเที่ยงแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปหาคุดไสดอก สีขาวทั้งได้ดีวะ ค่าน้ำหมกจับ ตอนนี้ฮะกับเขาป่านะพี่น้องเขาในในหัวแล้ว เห็นอยู่บ่ควายมันบ่อยากเห็นเนาะ
น้องสาว ว้าเป็นทางเขาเจ้าคุดค่ะ
แม่นแตกแตนเบิด
แตกแตนมาเลย
พี่น้องบ้านเฮาเฮ็ดตอน
แค่นี้แล้วเนาะ
แม่น หาเราคุดพี่น้องเอ้ย ก็ให้คุดใหม่ๆเนาะ
อืม ว่าเขาจะหักกับคุดเมื่อนี้เลย
เพราะไปบอกไปคุดวางหัวหัว ทางกุก กุกกล้วยในข้างนา
อืมไป
ไปวางน่ะเนาะ
เอ๊ะปลากูจะหน่อย
แม่น
สิงอลอดหัวได้พี่น้องเลย
แม่น อ๊ะ <laughs> น้ำน้ำจีตา เอาพอป่นหรือว่าเอาเอาขวดเอาเหมือนจักสิได้พ่อสำได้แหละโอ้พี่น้องเอ้ย
ฮักก็เลยสองโต
แม่น ควยมันบ่มีสักเทื่อน
สนี่สนี่สิดับโตก่อนไหม สนี่ฮักก็เลยสองโตสนี่เข้ามา
บ่
แม่น สนี่สิเอาลอยโต
ไว้
เขาไม่ได้ลอยโตสนี่สิบอกไปเลย สิคุดให้มันเป็นหอดลอยโตพี่น้อง
แม่น
ลอยโตกับสนี่สิกินหาซิ
ให้ไป
ห้าสิบโต
เหลือหาสิบเด้
ให้ให้ให้ในเฮือนกิน
น้องอาเนยหม่ำบ่
นี่คือสิเมาหลายใช่ปะ แต่มันแซ่บเลยพี่น้องกับที่หลอด
แม่มันมันเลยได้เนาะคือจังหวะเนาะ ตะกี้ในนี่ก็มีเห็ดปวกเนาะ พี่เอาทางผู้บ่ ปะ หาเหล่าคุดแถวนี้เดินเจ้ามันเลิกจากงานในเดิน
จ้ะ
แล้วรุ่นอีกพี่น้อง
อุ้ยบ่ได้เลิกเด้อ สินี่ซับตายไปที่เรียบร้อย นี่
ออกมาบ่ได้กระตายไปเลยพี่น้อง
พี่น้องสินี่นึกว่ามันเลิก คูดใส่มาสั่น
แม่น
แทบไม่ได้เลิกเลยอยากไว้ปิดๆกันเลยพี่น้อง แต่ว่าจะเอาไว้ใด
อืม แม่น พี่น้องมาอีกแล้ว
พี่น้องทั้งเลิก
แต่กระตัวใหญ่
ทั้งเลิกทั้งโตใหญ่
แม่น
เฮ้อ มาพี่เด้อ
คือควายลายแท้เนาะ มันออกมาอยู่ข้างนอกพี่ข้างในคนคุดลาย
อันนี้เขาเจ้าบอกกล้าเข้ามาซื้อ เป็นหัวเฮา ให้เขามาเขาเจ้าขุดไปแล้ว อ้าเหือแตกเหือแตนพี่น้องเอ้ย เลิกแท้เนาะ หาพี่น้องหาก็ได้หาตัว
เอานี่อะเอาเสียมนี่ สบายดีปะลุงยังอะเนย สบายดีปะลุงแล้วบ่มาคุดจิหล่อน้ำสนี่บ่โอ้ยสิได้กินลายละบาดนี้ สิได้กินลายอะไรแค่นั้นนี่นะเนาะ แม่เอานะแม่เสียมนะ ตัวป่วนเอ้ย
ป้าป้าป้าสามจะหล่อย้ำออกย้ำออกตีหน่อยย้ำออก
เอ๊มาอีกแล้วพี่น้องอ้ายน้องอันนี้เป็นญาติ
ยาใช่ไหมบอกเขายาเฮ็ดกระเทย
เออ
ระวังสับตีนตัวเองจะได้งาม
เสียมเข้านะเธอ เสียมมันคมเด้อ อันนี้เอ้ยกระมานอยู่ได้เนาะได้ขู่โตอยู่ได้ห้าคุดเผื่อได้ปัดว่า เสียขู่โตในหูเมื่อนะคุดเมื่อนะ
อืม อืม
ปะไปกินหมักดาปะเนยปะ กินหมักดาปะ ไปเด้อ ป้าเสียมนะป้า ได้อีกแล้วพี่น้อง
นี่ แต่มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ป้าลุงบายป้าลุง นานอันนี้ก็สบายดีป้าลุงพี่น้อง
เลยเด้อ
ตัวยุ่งผลอารมณ์บ่ค่อยดีปานใด สองสามมื้อมานี่ บ่ค่อยกินข้าวเพิ่นกินข้าวบ่แซ่บเนาะ ไปเด้อไปเด้อ ป้าป้า เด้นะคุดอาหล่อนะคุดอาหล่อนั่นน่ะนะ นี่ มาอีกแล้ว พี่น้องยังบ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้องเอ้ยคุดจิโร่กับ เอื้อยสนี่พี่น้อง คุดให้มันได้พ่อขู่เอาเพิ่นน่ะแต่มันต้องฮอดร้อยโต ล่อรุ่นพี่น้องเอ้ย
สิฮอดร้อยบ่ฮอด
แม่
สนี่ก็เมื่อยแล้ว
สนี่เมื่อยแล้วเพิ่นน่ะ ฝนบ่ตกมาใส่มาอยากเลิกเนาะ ปกติมันเสียดคุ้ยใหม่ นะพี่น้อง ก็ตัวใหญ่อยู่เลย ป่งปีกเลย
นี่หนึ่งตัว
อ้าย
เอา
พี่พี่ โอ้ยพุดกดสนี่
รับกดสนี่ซื้อ
น้องต้านเป็นมือกล้องพี่น้องเอ้ย เขาเป็นคนคุด พอตัวยุ่งเมื่อเลย อารมณ์เสียได้ตัวยุ่งอย่างทืบทืบบินแห้งๆ ขิวซนอีกแล้ว เสียใจแห้งคือสิแม่ท่าทางออกเวน น้องอาเนยพี่น้องไอ้ตัวยุ่งกัน น้อง นี่มาอีกแล้ว เหลือตีนเดียว
เป็นปีกเลย
แม่ ปีกแล้วมีแต่โต ได้แต่โตผุแท้วะ
เสียน้ำเนาะ
คือแซ่บอยากมานตัวแม่อย่างเนาะ
ผู้บากินไก่เสียน้ำเนาะ
แม่ป่าหญ้าพี่น้องเอ้ย
โอ้
พุทธผมนะวะ
มันตื่นพี่น้อง
ไปกี่โทมมาเฮียพอ
งานสุดท้าย น้องนั่น น้องไม่ใช่ก็หนึ่ง
น่ะมีขี่กระเดือนแน่นอน น้องต้านไม่ได้ใส่เบ็ดบ่เหมือน ฮะ ตอนนี้เฮากับค่ำเลยเนาะพี่น้อง อวยเมื่อเลยพี่น้องเลยค่ำเลย นี่แน่มีคนมาคุดเพิ่มอีกได้พี่น้องผู้หนึ่ง น้องต้าน
ถ่ายดีกระลงเนาะ
ได้ไล่ภาษานียังบ่ได้เบิ่งเนาะ
มาเบิ่งน้อยไปก่อน
โอ้ยเบิ่งก่อน แต่พอป่นอยู่บ่ ก็ยังใครอยากพี่น้องเอ้ยรอสักครู่พี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว
มันสิเหงามันสิโน่
ให้หมดเลย
บรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องเอ้ยอยู่ทงไห่ทงหน้าอยู่เดิน เดินเที่ยงหน้าน้องค่ำนี่แหละพี่น้อง
มันสิดูดอยู่เบิดมื้อเบิดคืนบ่
เธอหน่อยหนวลได้แล้วตัวเดียว
พุดแต่พี่
เป็นกล้วยหนึ่งเลย
ได้บ่ ป้าจะมายาวแท้
บ่ง่าย
ได้บ่น้องตาล
ได้สบายดีป่าลุง คือที่หล่อมัน
อืมมานอยู่ได้เนาะเห็นว่ากันเลย คนขี้ไล่หากินมานอยู่ได้เนาะ
อืม
<laughs> พี่น้องรอเมื่อเลยแล้วบาทนี้เนาะ กะค่ำละพี่น้องเอ้ย เมื่อหาเผื่อใส่ขีดที่เรา
เบิ่งให้แสบพี่น้องสิ แค่แตะแค่แต้นพี่น้องเอ้ย
อืมเดี๋ยวไล่เตะพี่น้อง
นี่
ไปะเมื่อเนาะบาทนี้
อืม มามาคุยแป๊บเดียว
พอ
ประมาณชั่วโมง
<laughs> แป๊บเดียวจนเหือแตกเหือแตนพี่น้องเอ้ย ว้ายน้องตาเห็นยังอ่ะนะปะ
เบิ่งสนี่ตอนนี้พี่น้อง
อย่างเราเมื่อเนาะ
เหี่ยแต่แค่แต้น
แม่น พี่น้องวันนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตาม น้องคำนี่เด้อน้องคำนำโศกพี่น้องขอบพระคุณคนที่เข้ามาติดตามน้องคำเนาะขอบคุณหลายๆเด้อถูกกำลังใจถูกฐานเนาะที่เข้ามาเบิ่งป้าลุงถูกฐานเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งน้องคำกับพี่น้อง ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งให้ยังเข่งทุกคนเด้อให้เจริญก้าวหน้าให้อยู่ดีมีแห้งเบิดทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งน้องคำพี่น้องอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศน้องคำก็ขอลาคลิปเลยพี่น้องสบายดี